ร้านน่ารักมากโอ้ยร้านน่ารักมากควรแวะมากๆนะคะฉะเชิงเทรา
เขาบอกว่าเป็นร้านครัวซองห้องแถวที่ดังมากของที่นี่
My darling got me started hanging on.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไป road trip แบบ one day trip กันนะคะ ที่ฉะเชิงเทรา แต่ตอนเนี้ย 10:30ละยังอยู่ในกรุงเทพคือเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นคือออกมาแล้วแล้วปรากฏว่าเราลืมกล้อง vlog และทีเนี้ยที่บ้านอ่ะไม่มีคนอยู่เลย ก็คือมีแค่
ติดต่อพี่หน่อย พี่หน่อยไม่รับสาย
พี่หน่อยไม่รับสายอีกเราก็เลยคิดว่าโอเค เดี๋ยวเราจะต้องไปสู้กันเพื่อที่จะให้ไปถึงฉะเชิงเทราภายในเที่ยง
แต่ต้องได้กล้อง vlog ก่อนตอนเนี้ย
มึงแต่มึงไม่ต้องเป็นห่วงเพราะอะไรรู้ไหมทริปที่เป็น one day trip มันเริ่มบ่ายตลอด
แต่มันก็ make it
happen
เริ่มบ่ายกูไม่ติดแต่มึงกล้าจะนัด9 โมง
ติดตรงนี้แหละ
ติดตรงนี้
ตอนนี้เรากำลังขับรถข้ามสาทรนะคะ แล้วก็รถติดมากๆ เพราะว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วเป็นวันหยุดยาว แล้ววันนี้เป็นวันที่เขาเริ่มทำงานวันแรกก็เลยเข้าใจเลยเห็นภาพ
ที่แผนเดิมก็คือต้องไปเอาของที่บ้านพ่อแม่อีก แล้วก็ต้องให้แกร็บไปรับของที่บ้านเอาไปส่งที่บ้านพ่อแม่อีก
Why we so
คู่
อยากให้ทุกคนเห็นถึงความแม่เนาะ ให้ดูหน้าก่อน สด
สดหนักเลย
สด อันนี้อะไรสด
สด
สดหรือสด
สด แล้วก็สดด้วย
ทั้ง มันมีอยู่หนึ่งคน
เดี๋ยวก่อนนะมึงนัดกู9กูว่ากูเผื่อเวลามากแล้วกูเลยมา10
ขอโทษเพื่อนได้ยัง
ฮะ
ขอโทษ
ขอโทษใคร
เมลไง ขอโทษแล้วจบป่ะ อยากได้วิวเจ้าพระยาแต่ช่วยดูด้วยอยู่ขวาสุดแต่อะไรในสมาคมฮักกาแห่งประเทศไทย มาเจ้าพระยามาแล้ว
มาเอาของเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ไปสักทีเนาะกูรีบเลยนะมึง แม่กูซื้ออะไรมา
สั้นมากเลย
บอกว่าจะไป 10 โมงป่านี้
Slow life อะรู้จักปะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางจริงๆแล้วนะคะพร้อมไหม พร้อมพร้อมพร้อมแต่ว่าวันนี้ที่ทุกคนเห็นผมพวกเราเนี่ย สวยมากหอมแม่ขอรูปหน่อยขอรูปหน่อย หอมก่อนออกเดินทางนะคะ เดี๋ยวเรามี item ที่พวกเรา4คนใช้กันมานะคะ แล้วก็จะมาป้ายยาท่านผู้ชมช่วงนี้เขามีกิจกรรมดีๆมีของพรีเมียมมาให้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าน่ารักสุดๆ แล้วก็เป็นของที่ทุกคนเนี่ยต้องมีใช้ในบ้านแน่นอน เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันก่อนออกจากบ้านตัดภาพไปตอนนั้นค่ะ ก่อนที่เราจะไปวันนี้นะคะ อย่างที่เห็นสภาพผม วันนี้เราก็เลยจะมาสระผมกันก่อนไปนะคะ ซึ่งเราสองคนจะใช้ตัวนี้ค่ะ Dove Micellar Vitamin Booster ขวดสีม่วงอันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะออกเดินทางกัน มีไบโอตินเข้มข้นช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมแข็งแรงนะคะ ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง 98% ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ วันนี้เราสองคนจะใช้อันนี้กันก่อนออกเดินทางนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราต้องไปสระและไอ้เหี้ยหัวกูกับมึงมันไม่ไหว มาหันมาหน่อยบอกมันแรงไปแบบ ความรู้สึกเป็นไง
กูจะเริ่มจากการหวีผมก่อนแล้วรู้สึกว่ามันหวีง่ายเว้ยปกติอย่างน้อยกูจะต้องมีการ อันนี้คือ
สำหรับ Dove Micellar รุ่นนี้นะคะที่อยากแนะนำเพราะว่ามันกลิ่นหอมแบบทนมากๆรอบที่แล้วสระไปประมาณ2วันยังรู้สึกว่าผมมันหอมอยู่เลยอะถ้าใครอยากได้ตอนนี้สินค้าในเครือ Unilever นะคะวันนี้เรามีโปรโมชั่นมาฝากกันนะคะใครที่อยากผมเป๊ะผิวปังในราคาสบายกระเป๋านะคะตอนนี้สินค้าใน Unilever นะคะเขามีโปรโมชั่นปังๆมาฝากกันค่ะซึ่งโปรโมชั่นตอนนี้นะคะถ้าใครซื้อสินค้าจาก Unilever นะคะครบ549 บาทจะเป็นอะไรก็ได้นะคะจะได้รับอันนี้ไปเลย
ตะกร้าของแบรนด์ Endless Holiday นะคะคือถ้าใครเป็นแฟนคลับของแบรนด์นี้อยู่แล้วก็คือบอกเลยว่าน่ารักมากๆ
น่ารักมากๆแล้วก็มีหลายลายด้วยอันนี้สามารถวางไว้ในห้องน้ำได้เลยนะคะทุกคนต้องพุ่งตัวไปซื้อที่ท็อปนะคะด่วนๆมีจำนวนจำกัดแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะเดี๋ยวไปดูว่าเฟิร์นกับเมลเขาเตรียมตัวกันยังไงก่อนออกจากบ้านนะคะ
วันนี้นะคะก่อนออกไปคาเฟ่นะคะเบลก็จะใช้เป็นตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบโลชั่นทาผิวที่เป็นวิต40 เท่านะคะ เนื้อเขาว่าบางเบามาก
เดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะออกไป one day trip กับบิงนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องบำรุงผิวหน้ากันก่อน วันนี้เฟิร์นก็เลยใช้เป็นตัวพร Bright Beauty นะคะ อันนี้ก็ทาเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านบิงเลยค่ะ
มึงก็กล้าเนาะเหลือกล้วยให้เพื่อนอะแกตอนแรกเต็มถุงเลยอะเราบอกให้เมลไปเลยเหลือ3ชิ้นพอมาถึงกูเหลือชิ้นเดียว
มาก็คือ 3ชิ้น
วันนี้ก็เป็นรถของบิงที่ขับไปนะคะเรามาดู playlist ของบิงกันว่าบิงจะเปิดเพลงอะไรไป
ช่วงนี้ชอบฟัง Taylor Swift คือเดือนนี้เป็นเดือนอะไร August
อ๋อโอเค
เราก็เลยจะเปิดเพลง August เพราะว่าเราชอบฟังเพลง Taylor Swift มากนะคะรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฟังได้ตลอดเวลาเลย
See us lost in the memory. August slipped away into a moment in time. 'Cause it was never.
ว่ารอบนี้สลานเหมาะกับคลิปนี้มากเรามาคิดดูแล้วว่าที่เรากีดกันเขามาโดยตลอดอะเราคิดผิดคือจริงๆเราเขามีประสิทธิภาพมากเขาทั้งหาคาเฟ่เขาแต่งตัวเร็วร้านอาหารเขาก็หาร้านอาหารรอบนี้เนี่ยถือว่าคาเฟ่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝีมือของคนคนนี้นะคะ ต่อไปเนี้ยทุกคลิปมีมึง
Everywhere, baby, say you're mine.
หันมา
Feel cool with you.
With you
Cool with you. Gotta tell me now. Cool.
ตอนนี้เปลี่ยนมือคนขับแล้วนะคะซิ่งไม่ไหววะรุ่นวะ
เดี๋ยวก่อนมึงช่วยดูข้างหน้าหน่อยโล่งโล่งเลยไม่มีใครเลยเนี่ย
กำลังคุยกับเพื่อนว่าถ้าสมมติว่าบ้านเราอยู่ฝั่งนู้นแล้วบ้านแฟนเราอยู่ฝั่งไอเฟิร์นบ้านเฟิร์นอยู่ไหนนะมีนบุรีหนองจอกแต่บ้านพวกเราอยู่ฝั่งราชพฤกษ์อะไรเงี้ยบิงว่ามันเป็นอุปสรรคในการเดินทางนะอันนี้เรียกได้ว่า
ก็กูไม่
long distance
คือกูไม่เดินทางละกูย้ายไปอยู่หนองจอก ก็คือมันจริงมันก็อย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้เวลาเลือกผัวเมลจะเลือกผัวที่เขตไหน
เขตเดียวกับบ้านเรา
แต่มันไม่ได้ง่ายนะแค่หาผัวทั้งจังหวัดมึงยังยากเลยอะต่างจังหวัดมึงก็ยากอะกูยังต้องเลือกคนในกรุงเทพที่ยากลงมาอีกสโคปบีบเข้าไปคืออยู่ในเขตหนึ่งอะมันก็ยิ่งยากเข้าไปอีก
เขตหนึ่ง แล้วถ้าสมมติว่าเป็นมึงอะบ้านผัวในอนาคตของมึงกับตอนเนี้ยไกลกันมากมึงจะทำยังไง
ย้าย
ย้ายตามเขาหรือให้เขาย้ายมา
ถ้าเขาไม่ย้ายเราก็ย้ายไป
อันนี้คือร้านแรกที่เราจะพาทุกคนมา มันอยู่ในแบบไม่ไกลมากจากฉะเชิงเทราแต่
เขาไม่ใช่ความผิดเรา
มันปิดแล้วว่าทุกคนเดี๋ยวจะพาทุกคนไปที่อื่นนะคะเอาเป็นว่าที่แรกปิดไปที่ต่อไปกันค่ะ
ร้านนี้นะคะที่ดูมาแล้วเขาบอกว่าอร่อยถึงแล้ว
มาร้านนี้
ตอนนี้นะคะเรามาถึงร้านแรกแล้วนะคะร้านชื่อว่า
เบอร์บูแลงเกอรี่
นึกดินึก
Burke and Boulanger
เป็นร้านที่ใครหามา
เขาบอกว่าเป็นร้านครัวซองห้องแถวที่ดังมากของที่นี่
ร้านน่ารักมากเข้าไปเลยค่ะ ร้านน่ารักมากโอ้ยร้านน่ารักมากควรแวะมากๆนะคะฉะเชิงเทรา สำหรับร้านแรกที่พามาในฉะเชิงเทราน่ารักมากๆ ถ้าใครบ้านอยู่แถวนี้ก็ดี หรือว่าบ้านอยู่แบบเขตแบบปริมณฑลใกล้นะแต่ประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้วร้านนี้ดีมากๆ มันไม่ค่อยซ้ำในกรุงเทพมีไวท์คล้ายๆกับย่านพวกพระนคร น่ารักมากๆร้านนี้ควรแวะมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูอาหาร
มาแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟนะคะสำหรับครัวซอง crème brûlée กับราสเบอร์รี่ค่ะ
แม่ก็ทำคอนเทนต์อยู่นะคะเดินเสิร์ฟ รอบนี้ใครมา
แม่มา
แม่มา
สบายละทั้งตัดทั้งถ่ายรูปทริปนี้สวยแน่นอนไม่งั้นกูกับมึงอะ
ขอบใจ แม่มีอะไรมาอัปเดตบ้างการจัดอะ
จริงก็คล้ายๆเดิมนะแต่ว่าจริงๆของมันน่ารักอยู่แล้วไงแต่ว่าเราอะชอบถ่ายแบบคูณเชิงคูณ3อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
ถ้าเราถ่ายแบบคูณ1แล้วเราเอาเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ได้เห็น texture ชัดเท่าแบบอ่ะถ้าเราคูณ2เงี้ยแล้วแบบว่าคูณ3มันก็จะเห็นเป็นแบบ texture ขนมชัดๆมันก็จะดูน่ากิน
I wanna chill with you up all day.
แม่แล้วหายฝั่งไหน
ถ่ายจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
ดูหน้าคนรอดิ
ถ่ายอีกชุดหนึ่งไหม รูปไม่แบ่งนะคะดูหน้าคนอื่นด้วยไม่ใช่แค่หน้ากูนะ มุมนี้นะคะก็คือน่ารักมากๆ feel เหมือนแบบทานขนมเกรดแบบมุมกดๆก็ได้ถ้าไม่อยากแบบมุมน่ารักได้เถอะของเราสั่งเป็น butter latte น่าทานมากนี่เฮ้ยช็อกโกแลตข้นมาก dark choc ที่แบบข้นมากอันเนี้ยอร่อยสั่งผิดแต่อร่อย
สั่งผิด
อร่อยมาก
อร่อยปะอันนี้คือเมนูที่ขายดีสุดเคมเบอรี่
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับร้านแรกก็เดี๋ยวเราจะเหลือถ่ายรูปด้านนอกนะคือจะบอกว่าร้านเขาน่ารัก
น่ารักอันนี้แบบหูมีอะคือที่กรุงเทพมันไม่ค่อยมีแนวเลย
ใช่ แล้วคนไม่เยอะด้วยนะทุกคนแนะนำว่าให้มาวันธรรมดาอย่างเงี้ยเวลาวันมันบ่ายๆคนน้อยมากแต่ว่าก็ครัวซองเขาพี่เขาจะหมดเร็วนะคะขายดีมากๆแนะนำว่าถ้าใครอยากได้ครัวซองเด็ดๆก็รีบมาสั่งส่วน
ใช่ใช่
outfit เนี่ยคิดว่าร้านเนี้ยแต่งแบบสีเหลืองๆขา
ข
หรือเป็นแนว
ยีนแบบสลันก็น่ารักสีแดงสีเหลืองอะไรเงี้ยมันจะตัดกัน
ทุกคนสามารถใส่เสื้อผ้ามาได้ทุกแนวเลย แต่รอบนี้เรามา2ชุดชุดแรกของเรา2คนก็จะเป็น feel แบบแบ๊วๆอย่างเงี้ย
หวานๆหน่อยไง
ชุดร้านนะคะไป F ได้ที่ Triple B Shop นะคะเร็วๆนี้เดี๋ยวไปดูรูปตรงนี้กันว่าจะออกมาเป็นยังไงจ้า มุมนี้นะคะเป็นมุมที่ร้านนี้คือสวยมากแสงเข้าสุดๆ
ตรงนี้แสงดีมากเป็นมุมหน้าร้านที่แบบแสงมันเข้าแบบเต็มๆเลย
ทิชชู่ดิ
อะไรเหรอ
ขี้นก
ร้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะร้านต่อไปซานจะพาไปไหนคะ
เราจะไปกินข้าวกันค่ะที่ร้านเตี๋ยวไข่เจอีฟ
ไปเลย เตี๋ยวไข่แม่อีฟสาขา1เขามีหลายสาขา
คนเยอะเลยดูดิคนขาย
อันนี้สา
แต่ต้องเข้าใจว่าบ่ายสองบ่าย
อันนี้บ่ายสอง
แต่กินให้รู้ไปเลยว่าอร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยก็บอกเขาเลย
คือร้านเนี้ยเขาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไข่3แบบมีไข่ลาวาไข่มังกรแล้วก็มีกะละมังก็คือเป็น3อันที่ฮิตหน้าตาน่ากินมากๆแต่ร้านจะไม่เหมือนกันแล้วก็สั่งมาหลายแบบเดี๋ยวมารอดูนะคะว่าจะหน้าตาเป็นยังไงใครหาร้านนี้น่าเก่งจริงๆน่ากินไม่ไหว
เป็นเส้นข้างใน
กูผิดเอง
ของแม่คืออะไร
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ original แบบดั้งเดิม
กินหมดเรียบร้อยแล้วนะคะดูสภาพคนกินก่อน สถานีต่อไปไปไหนแม่
ให้เฟ่ค่ะ
อยากให้กูดันทุลังเอารถแบบนี้มา
มึงนั่งเหมือนแบบผู้ชายมารับได้ไหม
ก็ขึ้นอย่างเงี้ยแหละอีเหี้ยไม่น่ามีปัญญาดีกว่านี้แล้ว
ใครก็แดะแล้วบอกให้กูคันนี้มาแหละแล้วคนนั่งหลังอะ
โอ้โหปรับเองแม่ให้ค่ะ
วันนี้มึงเหมือนมาเที่ยวกับโทรโข่งสองอัน คือ one day เรียกได้ว่าคุ้มมากเพราะมาแค่ครึ่งบ่ายเองอันนี้เป็นร้านใหม่ที่เพื่อนหามานะคะน่ารักมากๆเดี๋ยวเราจะลงไปกันเลย
เนื่องจากว่าอันนี้เป็นรถทิปก็เลยจะอยู่ในรถแป๊บนึงก่อนแล้วค่อยลง
แต่ว่าข้อดีคือฉะเชิงเทราพวกคาเฟ่ที่อยู่ในเมืองมันติดกันหมดเลยคือมันสามารถไปทีเดียวได้หลายๆที่แล้วก็ร้านอาหารเยอะมากๆนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้วต่อไปเราจะพาทุกคนไปเดินตลาดกันด้วย ตอนนี้เรามาที่ร้านชื่อว่า Wood House คือเอาจริงๆบ้างมองข้างนอกคืออาจจะดูเรียบๆแต่ว่าข้างในน่ารักมากน่ารักมากๆไม่สามารถจะบอกว่ามุมเนี้ยที่พอเรานั่งอะคือโคตรน่ารักก็คือถ้าใครมาเขาก็จะมีขายอาหารด้วยแล้วก็เป็นน้ำด้วย
น่ารัก
ถือว่าเป็นอีก location หนึ่งที่อยู่ในเมืองเหมือนกันจริงๆถ้ามาจากร้านครัวซองเมื่อกี้แค่นิดเดียวเองเพราะมันมาทางเดียวกันหมดเลย
ใช่ ร้านใหญ่ด้วยแบบไม่เบียดไม่อึดอัด
เดี๋ยวเรากินก่อนแล้วเดี๋ยวเราเอาไปถ่ายรูปกันนะคะ ตรงนี้น่ารักมากเลยเอาจริงร้านนี้โคตรน่ารักอะเป็นร้านที่แตกต่างจากร้านแรก เอาเลยกูให้5 นาทีมึงสามารถพักผ่อนสายตาได้
Power nap ได้อะไม่โดนไล่ออก
ไม่รู้เรื่อง
พอไล่ออกก็เป็นเรื่องของทริปหน้า
เดี๋ยวเราจะออกมาถ่ายรูปกันนะคะ ร้านนี้น่ารักมาก ๆ เปิดทุกวันตั้งแต่ 7 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ ถ้าใครจะมา Woody House Cafe อยู่ในเมืองฉะเชิงเทราเลยจอดรถหน้าร้านได้เลยนะคะ ส่วน outfit ที่มาคิดว่าเป็นแนวแบบติดๆน่ารัก
ขาวๆดำๆหรือไม่ก็จะสีตัดแบบสลันไปเลยสีแดงอะไรอย่างเงี้ยน่ารัก
หรือว่าเป็น feel แบบเสื้อกล้ามแบบเนี้ยก็คือจะน่ารักมากๆ
ร้าน กระโปรงยาว
แล้วเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปอีกที่กันค่ะ วิฉะเชิงเทราแบบครึ่งวันก็พอแล้วอะไปตั้งสี่ที่อะ
ไม่จริงๆมันใกล้นะ
ฉะเชิงเทราเป็นอีกที่หนึ่งที่ใกล้มากๆ แล้วก็คาเฟ่สวยด้วยนะคะ จริงๆ นอกจากที่เราแนะนำมามีเยอะมากๆ เดี๋ยวไปถ่ายรูปแล้วดู outfit กันค่ะ
Ooh, my darling got me started hanging on. La da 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 da. Baby, when we met, I was kinda lonely. I had lost my groove, no one there to hold me.
ตอนแรกอะเราจะไปตลาดบ้านใหม่100 ปีกัน แต่ทีเนี้ยพอไปถึงแล้วทำไม
เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์ เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์
ปิดวันไหนบ้างนะปิดทุกวันศุกร์เสาร์แสดงว่า1วันเนี่ยเราสามารถทำ
ปิดจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
เอออันนี้
อะไรได้หลายอย่างมาก จากคาเฟ่เมื่อกี้มาตลาด100 ปีแค่2 นาทีเองทุกคนเดินมา7 นาทีใกล้มากๆนะคะเผื่อใครมาวันไหนนะยันลาบ
เผื่อใครมาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็สามารถมาได้ ตอนนี้ก็กำลังไปกินร้านอาหารนะคะ ระหว่างนี้ก็เปิดเพลงไทยค่ะ
เราก็เลยเปิดเพลงนี้ขึ้นมา random มากๆเลย แล้วเราก็บอกกันว่าเฮ้ยถ้าเป็นเพลงเนี้ยผู้ชายที่ให้เพลงเนี้ยกับผู้หญิงอะแปลว่าผู้หญิงคนนั้นอะต้องน่ารักมากๆเลยนะ คือเพลงของ Polycat เวลาเธอยิ้มเรารู้สึกว่าเราก็ไม่เคยได้รับเพลงอะไรแบบนี้เหมือนกัน
เวลาเธอยิ้ม
แล้วมึงเคยได้รับเพลงนี้ไหม
เคยไหม
มึงเคยส่งให้กู
แต่เพลงเนี้ยกูรู้ว่าใครเคย คนที่ผัวมันข้างมันมากอะ
ก็ไม่เคยตรงๆแต่เมื่อกี้บอกว่าชมว่าสวยอะ
Love Mom ค่ะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในร้านอาหารแล้วนะคะ คือเป็น feel แบบนั่งริมแม่น้ำบางปะกงเก็บบรรยากาศตอนเย็นก่อนกลับบ้าน รสชาติดีเอาแบบคนตอนเย็นๆจะเริ่มเยอะแล้วบรรยากาศก็คือดีมาก
มาตั้งแต่อร่อยค่ะนี่
เขาดูเป็นคนกินอะไรน่ากินนะคะ
กินแล้วอยากกินตาม
อันนี้คือไม่ใช่ของตัวเองนะ
ของไอ้บิง
สำหรับคลิปนี้นะคะ เราพาทุกคนมาเที่ยวกันที่ฉะเชิงเทราเป็น road trip one day นะคะ เอาจริงๆก็ถือว่าทำได้ครบนะ แล้วก็ไปได้หลายที่มากๆ มีทั้งคาเฟ่ดัง ร้านเบเกอรี่ มีทั้งร้านอาหารด้วย เป็นอีกที่หนึ่งนะคะ ที่ใกล้กรุงเทพมากๆ แบบขับมาแค่ชั่วโมงนิดๆ แล้วก็มีคาเฟ่เกิดใหม่เยอะมาก แล้วก็ร้านอาหารอร่อยๆเยอะมากๆนะคะ อย่างใครที่ชอบกินแบบ feel แม่น้ำอะนอกจากอยุธยาที่นี่ก็มีเหมือนกัน อร่อยด้วย
อร่อยเหมือนกัน
เอาเป็นว่านะคะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ รอบหน้าจะพาไปที่จังหวัดไหนฝากติดตามด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ อย่างที่เมื่อเช้าพวกเรา get ready กันมานะคะ ใครอยากได้ของพรีเมียมแบบพวกเราเนี่ยอย่าลืมว่ายังไงแม่
ง่ายๆเลยนะคะ ก็แค่ช็อปสินค้าในเครือ Unilever ให้ครบ 549 บาทที่ท็อปได้ทุกสาขาเลยนะคะ
จะได้เปย์ทั้งผิวหน้าผมหน้า
จะได้เปย์ทั้งผิว
หน้าผม
ปังๆกันไปเลย
เอาเป็นว่าอย่าลืมไปช็อปกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเที่ยวฉะเชิงเทรากันนะคะ สนุกมากๆหนึ่งวันไปได้หลายที่สุดๆ อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กด
แชร์
รอบหน้าคุณได้ไปต่อ รอบหน้าคุณได้ไปต่อ
คุณไหน
รอบหน้าคุณได้ไปต่อ
คุณไหนไม่รู้